ดูดวงชาวราศีกันย์ เงียบเงียบไว้นะ เทวดาโอนเงินให้ ครับผมเปิดบัญชีรอแล้วหรือยังนะจ๊ะ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศครับผมเขาว่ากันพบติดตัวแล้วศัตรูพังพินาศการแก้คุณไสยมนต์ดำเขาเชื่ออย่างนั้นครับผมพบภัยรีพินาศอันนี้วัดบวรนะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีและพบคู่กับเหรียญปางสะดุ้งมารเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรมครับผมสองร้อยห้าสิบบาทรับเหรียญเก่านะจ๊ะ ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาลืมบอกไปทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้าหรืออ่านใต้คอมเมนต์นะครับ sunny สี่สองแปดเก้าครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้า นะผมมันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมสิ่งต่างๆนะผมเกิดขึ้นในดวงชะตาแต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วเทวดาโอนเงินให้เงียบเงียบเอาไว้ นะผมเปรียบเสมือนนะผมนำพาซึ่งความสำเร็จนะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress ครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแจ่มชื่นท้องฟ้าสีครามต้นไม้อิงหลัง ดวงแบบนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตานี้ค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วจะเป็นไปได้ด้วยดีอย่ารีบร้อน นะผมรีบร้อนอาจจะเป็นหนี้สินนะครับผมเพราะฉะนั้นค่อยๆริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีลงทุนแสนเดียวกำไรสักสิบล้านนะจ๊ะ ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอต ครับผมมุ่งตรงอย่างเดียวไม่ต้องเหลียวหลังหันกลับมาการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่มีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าดวงชะตานี้ตกตำแหน่งไฮพิเทศผู้มีบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองด้วยจิตใจอ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องสังเกตและควบคุมอารมณ์จิตใจของท่านให้ดี ว่าช่วงชะตาแบบนี้เป็นแบบนี้นะจ๊ะควบคุมอารมณ์ให้ดีครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปทำให้ตัวเองจิตใจเศร้าหมองหรือจิตใจอาฆาตแค้นหรือเกลียดโกรธเกลียดใครเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครในโลกนี้ในดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้รับสามถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการพลิกเปลี่ยนแปรผันปักลงหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคงเอาจริงเอาจังดวงชะตาของท่านปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีต้องระแวดระวัง ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคต่อเมื่อท่านนะผมตึง ใช้ความคิดไต่ตองให้รอบคอบอย่างถี่ถ้วนอย่างมากเพราะว่าในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาสายยานเทวดานำพาซึ่งความประสมเร็จ เราทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จเพราะฉะนั้นท่านประดิษฐ์ประดอยริเริ่มเริ่มต้นการทำบุญกุศลวาสนาให้มากดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น นะผมครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งที่ดีแล้วขอทำนายว่าดวงเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมกด Super Thanks Super Sticker นะผมให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ